เอาเรียบร้อยนี่ นะไม่มีอะไรมาก็มาใช้มงคลวิทย์ได้ครบทุกอย่างเลยไม่ต้องกลัว อันนี้เสื้อเขาบริจาคเอาไว้เดี๋ยวคับไปหน่อยนะเธอนะ กางเกงนี่ไปขอร้านพี่พามาเข็มขัดไปขอร้านพี่พาที่อยู่ตลาด ตลาดทรัพย์สิน นะตลาดสดทรัพย์สินให้มากางเกงตัวหนึ่งเข็มขัดอันหนึ่งนะแล้วก็รองเท้านี่รองเท้าได้แล้ว รองเท้าบริจาคเสื้อ โรงเรียนสีขาว เสื้อวิถีพุทธนะพร้อมแล้วพ่อนะกระเป๋าพร้อมเลยนะพ่อ
แล้วก็
อะไรอีก
ไปซื้อกางเกงวอร์มตัวหนึ่ง
ค่อยไปซื้อนะตอนนี้ไม่มีตังค์ใส่เกงนี้ไปก่อน
ครับ
มีตังค์เมื่อไหร่ก็มาซื้อกางเกงวอร์มนะวันนี้ไม่ต้องเสียเบี้ยตั้งบาทหนึ่ง
แล้วก็ชุด
พรุ่งนี้มาเรียนนะพรุ่งนี้พร้อมพรุ่งนี้พ่อพร้อมไหม
ผมหาเองครับ หาเองได้ใช่ไหม
<laughs> มาเองนะมาเองได้เลยมากับน้ำฝน โอเคเรียบร้อยแล้วอย่างอื่นไม่มีปัญหาแล้ว
ไม่เขาสนิทกับนู่นสนุบนอ่ะ
น้อง อ๋อน้องน้ำฝนใช่ไหม ชื่อวรเมธกับ อะไรนะ วิน
ใช่นั่นแหละสองคนนั่นแหละ
ชื่อเมธกับวินเขาสนิทกันโอเควันนี้ไม่มารู้สึกนะ เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะสุดรอโอเค
สวัสดีครับครู
เอาไปวันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายหรอกไปเดี๋ยวขอบริจาคมาตั้งนั้นแล้วเดินมาเลยที่นี่ อาศัยผู้ใหญ่ใจบุญครับอาศัยผู้ใหญ่ใจบุญได้ช่วยกัน
ขอบคุณมากครับครู